สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนกริยา 3 ช่องพื้นฐาน 65 คำที่นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้นะคะคำที่ 41 ถึงคำที่ 65 สำหรับนักเรียนชั้นม.ต้นและนักเรียน ชั้นม.ปลายนะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำศัพท์ให้นักเรียนฟังนะคะ ทั้งกริยาช่องที่ 1 กริยาช่องที่ 2 กริยาช่องที่ 3 และความหมายของคำศัพท์นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็ ให้ อ่านตามด้วยนะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้ฝึกออกเสียง แล้วก็ทราบความหมายของมันนะคะ โอเคนะคะ คำที่ 41 tell told told บอก think thought thought คิด win won won ชนะ wear wore worn สวมใส่ write wrote written เขียน Beat beat beaten เต้น Begin began begun เริ่มต้น Bite bite bitten กัด Blow blew blown เป่า Choose chose chosen เลือก Cost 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 ราคา Fight fought fought ต่อสู้ Hit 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 ตี Fly flew flown บิน Hold held held ถือ Keep kept kept เก็บ Lose lost lost ทำหาย Mean meant meant หมายถึง Sell sold sold ซื้อ Sing sang sung ร้องเพลง Spend spent spent ใช้จ่าย Steal stole stolen ขโมย Teach taught taught สอน Tear tore torn ฉีก Throw threw thrown โยน โอเคนะคะ จบแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ออกเสียงยากกันไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ภาษาอังกฤษ คือการฝึกฝนนะคะ ถ้านักเรียนฝึกฝนทุกวันนักเรียนก็จะเกิดความชำนาญนะคะ โอเคนะคะ กริยา 3 ช่องมีความจำเป็น เพราะว่าเราจะต้องนำสิ่งนี้ไปใช้ในการเขียนนะคะ นักเรียนจำเป็นที่จะต้องรู้เพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจความหมายของประโยคภาษาอังกฤษในระดับที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่เตรียมตัวสอบ TOEIC IELTS และครูผู้ช่วยนะคะ กริยา 3 ช่องนี้มีความสำคัญ เพราะว่าเวลาเราไปอ่านข้อสอบเนี่ยเราก็จะเข้าใจนะคะ เมื่อเรารู้กริยา 3 ช่องเราก็จะทราบความหมายและแปลได้นะคะโอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจภาษาอังกฤษจำกริยา 3 ช่องไม่ได้ ไม่ทราบความหมายของมันก็ช่วยกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนคนนั้นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ